ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 กันนะครับผมก่อนที่จะไปวิเคราะห์กราฟกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวคริปโตที่น่าสนใจวันนี้นะครับหัวข้อข่าวคริปโตมีอะไรบ้าง คริปโต wallet ใช้ biometric ปลดล็อกได้แล้ว Para Space รายงานช่องโหว่ในคลังของแพลตฟอร์ม Microsoft และ Goldman Sachs ร่วมมือเปิด Canton Blockchain ตีตลาดสถาบัน การใช้ Ordinal เพื่อสร้าง Bitcoin Altcoin BRC 20 เติบโตอย่างรุนแรง นี่ข่าวก็เริ่มมีข่าวมาแล้วนะข่าวดีๆ อันนี้ก็เป็นข่าวของเมื่อวานจับตาตำแหน่งของ Dogecoin ในตลาดคริปโตก็เป็นข่าวของเมื่อวานนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมีหัวข้อข่าวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาอ่านดูกันได้เลยนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูกราฟ เริ่มต้นกันด้วย Bitcoin ไทยบาทนะครับเพื่อนๆวันนี้กราฟก็ได้มีการย่อลงมาอย่างที่ได้บอกเอาไว้นะครับ ก็ย่อลงมาแบบไหนก่อน time frame day ในห้วงวัน 2 วันนี้จะเป็นอย่างไร หลุดแนวรับแรกลงมานะครับผม <coughs> ก็ได้ของไปบ้างนั่นแหละผมก็ได้เก็บ bitcoin ไปนิดนึง เพราะว่าเอาพอร์ตเนี้ย take profit พอร์ตนี้พอร์ตเดิมที่เราเก็บมาเนี่ยผมขายไปเก็บพอร์ตใหม่เดี๋ยว ค่อยลงราคาไว้ทีหลังนะครับ ก็ได้ของมาแล้วหนึ่งไม้นะครับเพื่อนๆไม้ที่2ผมก็จะมารอรับอยู่ที่ประมาณ 85,000 นะครับเพื่อนๆ Stochastic RSI ของ Bitcoin นะครับ เหมือนจะออกข้างแล้วนะครับเพื่อนๆเหมือนจะมีการ sideway นะครับเพื่อนๆอาจจะ sideway นะครับ Bitcoin มองว่ามีโอกาสจะ sideway นะครับก็น่าจะ <coughs> คาดว่าน่าจะไม่หลุด 850,000นะครับมองว่าอาจจะไม่หลุด 850,000นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีการกลับตัวในระยะเวลาอีกไม่นานนี้นะครับแต่ก็น่าจะ sideway สักพักก่อนนะครับเพื่อนๆตัวต่อไป Binance ก็หลุดแนวรับแรกมาตามคาดเลยนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เก็บของนะครับเพราะว่าผมมองไปที่ 9,600 นะครับตอนนี้ก็รอรับอยู่ประมาณโซน 9,600 นะครับ Binance ก็เริ่มมีการ sideway ออกข้างนะครับเนื่องจาก Stochastic RSI นะครับอยู่ในโซนติดดินแล้วก็ sideway เริ่มไหลไปทางข้างๆแล้วนะครับเพื่อนๆส่วน MACD นั้นยังตัดลงอยู่นะครับยังไม่ตัดขึ้นนะครับผมก็มองว่าน่าจะ sideway ก่อนนะครับ Binance ก็ ขอให้ ได้ไม้ที่ 9,600 นะครับได้สักไม้อยากได้สักไม้นะครับเพราะว่า Binance ผมยังไม่ได้ของนะครับเพื่อนๆ ก็รออีกนิดนึงนะครับก็ขอให้ sideway down ลงมานะครับเพราะว่าก็มองว่าช่วงนี้ Binance ก็น่าจะเริ่ม sideway down แล้วนะครับเพื่อนๆเช่นกันกับ Bitcoin นะครับก็รอการกลับตัวรอการ rebound นะครับเพื่อนๆ LUNC วันนี้ก็ยังไม่หลุดแนวรับแรกนะครับ 0.0027 นี้ตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับเพื่อนๆผมมองว่า Binance สัญญาณ Stochastic RSI เนี่ยมันเริ่มมีการดีดตัวกลับมาก่อนแล้วนะครับแต่กราฟยังไม่วิ่งนะครับผมก็ ผมเก็บของได้ที่ 0.0027 นะครับโดยการผม take profit พอร์ตโฮเลยครับ พอร์ตโฮผม take profit เลยตัวนี้เดี๋ยวนะขอเอาออกก่อน เอาออกก่อนนะครับ โอเค LUNC ตัวนี้ผมจัดการเข้า นะครับได้ของไปแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็อยู่ในการวิเคราะห์ของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆมาลงทุนนะครับก็วิเคราะห์ให้เห็นถึงแนวทางนะครับว่ามันน่าจะวิ่งไปทางไหนนะครับกราฟนะครับผม Stochastic เนี่ยมันบ่งบอกว่าเริ่มกลับตัวแล้วนะครับเพื่อนแต่ MACD นั้นยังไหลลงอยู่นะครับเพื่อนก็รอให้ MACD ตัดนะครับช่วงนี้ก็น่าจะวิ่ง sideway down อยู่นะครับเพื่อนประมาณ 0.0027 ถึง 29 น่าถึง 30 นะครับน่าจะอยู่ในช่วงนี้ก่อนนะครับ ก็ ขอให้กลับตัวได้ก็แล้วกันนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาอีกสักหน่อยนะครับวันสองวันนี้อาจจะยังไม่ใช่ นะครับ มองว่า sideway นะครับผมก็เตรียมตัว rebound เช่นกันนะครับ ส่วน USTC USTC หลุดแนวรับแรกมาแล้วได้ของแล้วด้วย Stochastic RSI นั้นก็อยู่ในโซนล่างนะครับกำลังกลับตัวนะครับผมส่วน MACD นั้นยังไหลลงอยู่นะครับก็บ่งบอกถึงว่าแนวนี้น่าจะเป็นแนว sideway แล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะมีการ rebound ได้นะครับผมก็ได้เก็บของของผมไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็มองว่ายัง sideway ออกข้างรอการ rebound นะครับนี่ผมรู้สึกว่า USTC กับLUNC นะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวก่อนนะครับมีโอกาสที่จะ rebound ก่อนด้วยนะครับอาจจะวิ่ง อาจจะไม่รอวิ่งพร้อม BTC ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองจับตามองดู 2 เหรียญนี้ก็แล้วกันนะครับของ LUNC และ USTC นะครับผมมาดูชิบะนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ชิบะ Stochastic RSI นั้นก็อยู่ในโซนล่างติดดินนะครับ MACD นั้นก็ ยังไหลลงอยู่นะครับเพื่อนๆชิบะเนี่ยผมยังไม่เข้าเพราะว่าผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับถึงมันลงมาแตะแนวรับที่ผมคิดเอาไว้นะครับ ชิบะนะครับ ก็อย่าให้หลุดแนวเส้นเหลืองนะครับแนวรับนี้เลย 0.00005 ตัว 83 นะครับก็อย่าให้หลุดแนวรับนี้นะครับผมก็จะรอ ให้มีการ rebound ก่อนแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับเพราะว่าชิบะเนี่ยเวลาวิ่งนี่น่าจะวิ่งไกลนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นเหรียญเล็กๆอ่ะเวลามันวิ่งวิ่งไกลแน่นอนค่อยรอเก็บตอนที่มัน rebound ก็ได้นะครับเพื่อนๆรอให้สัญญาณชัดกว่านี้ก่อนนะครับ ก็มองว่าชิบะน่าจะมีการ sideway sideway นะครับ sideway ออกข้างนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับเพื่อนๆตอนนี้ที่น่าจับตามองเนี่ยผมก็ว่าชิบะนะครับแล้วก็ USTC กับ LUNC นะครับเพื่อนๆมาดูดัชนีดอลลาร์บ้างนะครับ ดัชนีดอลลาร์ ยังแข็งค่าเหมือนเดิมนะครับ Stochastic RSI นั้นก็ยังค่อยๆไต่ขึ้นในโซนบนนะครับเพื่อนๆ MACD นั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นนะครับบ่งบอกถึงการ เติบโตขึ้นนะครับ การขึ้นของการลักษณะของการมีโอกาสขึ้นนะครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือยังไม่เบรกแนว102ไปนะครับ ก็ลุ้นนะครับว่าอย่าให้เบรกแนว102เลยนะครับผม ก็อีกไม่กี่วันก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าจะเบรกแนว102ไหมถ้าเบรกไปก็คริปโตก็น่าจะมีการย่อยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็มาสรุปกราฟกันในวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะครับเพื่อนๆ ก็ bitcoin นะครับมองว่า sideway แล้วนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วง sideway down แล้วนะครับ ก็ เตรียมตัว rebound นะครับBinance ก็เช่นกันนะครับ ขออภัยครับBinance ก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆ Binance ก็ น่าจะ sideway down นะครับแล้วก็เตรียมตัว rebound เช่นกันนะครับ ส่วน LUNC USTC นะครับมีโอกาส rebound นะครับเพื่อนๆก็น่าจับตามองเลยนะครับสำหรับ 2 เหรียญนี้ อีกเหรียญหนึ่งก็คือชิบะอินุนะครับชิบะอินุมองว่าน่าจะ sideway นะครับรอ rebound นะครับผมว่าชิบะเนี่ยอาจจะ sideway ยืนอยู่ได้นะครับในแนวรับแรกแล้วก็รอกลับตัวพร้อมพี่ใหญ่ BTC แล้วก็น่าจะไปพร้อมๆกันกับ Binance นะครับ สามตัวนี้น่าจะได้ วิ่งพร้อมกันนะครับเพื่อนๆส่วนดัชนีดอลลาร์ก็ลุ้นให้หลุด 100 ให้ไวนะครับตอนนี้ก็อย่าทะลุ 102 ก็แล้วกันครับก็ขอให้วิ่งอยู่ในโซนนี้ไปก่อนนะครับผมหากมีสัญญาณดีๆนะครับก็จะรีบมาทำคลิปบอกเพื่อนๆนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย